ต่อตบสาวไทยพ่ายเกาหลีใต้ หนึ่งถึงสาม เซตศึกเนชั่นลีกเตรียมลุยต่อที่มาเก๊าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพ่ายเกาหลีใต้ หนึ่งถึงสาม เซตในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ หรือ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ หนึ่ง กลุ่ม สอง นัดที่ สี่ ที่นครริโอเดจาเนประเทศบราซิล เมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมตามเวลาประเทศไทย สามนัดก่อนหน้านี้ไทยแพ้รวดแพ้สหรัฐอเมริกา หนึ่งถึงสาม เซตแพ้เซอร์เบีย ศูนย์ถึงสาม เซตแพ้แคนาดา หนึ่งถึงสาม เซตส่วนเกาหลีใต้แพ้มา สาม นัดรวดเช่นกันแพ้จีน บราซิล โดมินิกัน ศูนย์ถึงสาม เซตทั้งหมด หก คนแรกประกอบด้วยทัดดาวนึกแจ้ง กัปตันทีม หัตถยาบำรุงสุข ชัชชุอรโมกศรี วิภาวีสีทอง ธนัชชาสุขสด และณัฐนิชาใจแสนลงสนามโดยมีปิยนุชแป้นน้อยลงเป็นผู้เล่นอิสระเซตแรกเริ่มมายังสูสีแต่กลางเซตสาวแดนกิมจิมาเร่งเครื่องทิ้งห่างและชนะไป ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า เซตสองเกมสูสีกันมากขึ้นไทยเล่นเกมรับได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดก่อนชนะไป ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม ตีเสมอ หนึ่งถึงหนึ่ง เซต เซตสามเกาหลีใต้ยังคงรับแน่นและตบเก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำชนะไป ยี่สิบห้าถึงสิบหก เกาหลีใต้นำ สองถึงหนึ่ง เซต เซตสี่เกมยังคงเป็นของเกาหลีใต้ที่ดูดีกว่าและไม่พลาดชนะไป ยี่สิบห้าถึงสิบแปด ทำให้ไทยแพ้ หนึ่งถึงสาม เซต สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม สิบหกถึงยี่สิบห้า สิบแปดถึงยี่สิบห้า และแพ้ สี่ นัดรวดในสัปดาห์แรก สำหรับสัปดาห์ที่สองไทยจะไปแข่งขันต่อที่มาเก๊าโปรแกรม ดังนี้ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หนึ่งห้าศูนย์นาฬิกา ไทยพบ โดมินิกัน สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบ ฝรั่งเศส หนึ่ง มิถุนายน หนึ่งแปด สามสิบ น.ไทยพบ จีน สอง มิถุนายน หนึ่งห้าศูนย์นาฬิกา ไทยพบ บราซิล